สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะพยากรณ์โดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์เก่าแก่ที่มีมานานกว่าพันปีนะครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับประจำปักแรกของเดือนมิถุนายน 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับจึงอาจจะไม่ครบถ้วนหรือว่าเจาะจงลงลึกเท่าที่ควรแต่ถ้าหากว่าท่านต้องการอยากจะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองนี่นะครับก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง LINE ID ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียด LINE ID ของผมตรงจอด้านล่างตรงนี้ถ้าหากว่าท่านเห็นแล้วมีความสนใจนะครับผมก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลประจำปักแรกของเดือนมิถุนายน 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับก็คือเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองครับ ขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ ผมเลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบจากไพ่ทั้งหมดในสำรับนะครับ 78 ใบนั่นเอง ท่านผู้ชมครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ใหม่มากๆยังต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปของผมแล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านแล้วก็เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ที่ไม่ควรพลาดก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยเมื่อเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆแล้วท่านจะไม่ได้พลาดนั่นเองครับ มาดูดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับผมประจำปักแรกของเดือนมิถุนายนกันบ้าง ถ้าดูตามไพ่เหล่านี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องงานก่อนเลยก็แล้วกันว่า ชาวราศีตุลครับเรื่องงานของท่านนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในวงงานท่านได้ไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้านี่ถือว่าดีมากๆนะฮะนั่นหมายความว่าตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการเรียนผลการเรียนค่อนข้างดีอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำเลยทีเดียวเมื่อโตขึ้นมานี่นะครับท่านก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของอาชีพที่ท่านได้เล่าเรียนมานั้นแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องราวของงานและที่สำคัญก็คือท่านนั้นเป็นที่รักใคร่เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อที่ไว้ใจนะครับของเจ้านายเจ้าของกิจการนะครับจนส่งเสริมให้ท่านนั้นมีความเติบใหญ่ในหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องงานของชาวราศีตุลแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะมีลูกน้องเข้ามาหรือว่าเพื่อนร่วมงานเข้ามาคนหนึ่งนะครับเป็นน้องใหม่เลยทีเดียวนะฮะคนนี้มีความกระตือรือร้นเรื่องงานค่อนข้างดีมากแต่ว่า อย่าให้เขาดูงานที่มันสำคัญนะครับเพราะว่าอาจจะผิดพลาดได้ให้ดูได้แต่ว่าท่านจะต้องมีการควบคุมเขาตลอดเวลานะครับไม่เช่นนั้นอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดในงานแล้วก็เกิดความเสียหายกับตัวท่านได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเงินแหละนะฮะชาวราศีตุลครับในช่วงนี้เรื่องเงินก็โอเคนะครับผมในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยังสามารถที่จะมีเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องราวของอาหารการกินก็ดูอุดมสมบูรณ์ดีมากเลยทีเดียวชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องของคำว่าผอมนะครับให้กลัวคำว่าอ้วนน้ำหนักเยอะนะฮะอันนี้ต้องดูเรื่องราวของอาหารการกินด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องราวของความรักล่ะเป็นยังไงกันบ้างโอ้ถ้าพูดถึงความรักของชาวราศีตุลนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่า ความรักของท่านนั้นถ้าหากว่าท่านมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วนี่นะครับผมบางทีอาจจะมีคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของท่านอีกคนหนึ่งคนที่มีคู่แล้วนี่ก็บางทีไขว้เขวได้เหมือนกันนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะฮะให้ท่านระมัดระวังตรงนี้ด้วยหากว่าครอบครัวของท่านมีความสุขแล้วนี่นะครับไม่จำเป็นนะฮะที่ท่านจะไปมองใครอื่นแล้วคนที่ท่านเลือกมานั่นแหละนะครับดีที่สุดแล้วแต่ว่าท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เจออีกคนหนึ่งเข้ามานะฮะจะเรียกว่ายังไงล่ะเป็นกิ๊กเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับตัดสินใจลำบากมากเลยตอนนี้ว่าจะเลือกใครดีนะฮะจะเอาคนนั้นหรือว่าจะเอาคนนี้ดีที่สุดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ให้ท่านไปนั่งตัดสินใจสัก 2-3 วัน เขียนเป็นหัวข้อเลยนะครับในแผ่นกระดาษว่าคนที่ 1 มีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรคนที่ 2 มีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไร ให้ท่านเลือกเอาคนที่คิดว่า มาอยู่กับท่านแล้วท่านน่าจะมีความสุขมากที่สุดนะครับและถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงนะฮะก็ลองดูว่าคนคนนี้เขาสามารถที่จะดูแลเราได้อย่างมีความสุขตลอดรอดฝั่งหรือไม่หาคนที่ดูแลเราได้ดีที่สุดนั่นแหละนะฮะให้ท่านตัดสินใจเลือกเอาคนนั้นนะครับย้อนมาที่คนที่มีครอบครัวกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าในเรื่องราวของความรักของท่านนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะได้เฉลิมฉลองปาร์ตี้กันกับสมาชิกในครอบครัวมากขึ้นท่านมีโอกาสที่จะอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้ชายนะฮะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะต้องยอมคุณผู้หญิงเขาบ้างนะครับผมเพราะว่าในช่วงในเรื่องของงานในเรื่องของการดูแลครอบครัวนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีตุลครับผู้หญิงนี้เขาดูแลงานค่อนข้างได้ดีทำงานได้ดีกว่าเรานะฮะดังนั้นก็ต้องยอมเปิดทางให้ผู้หญิงเขาหน่อยก็แล้วกันหรืออาจจะหมายถึงว่าชาวราศีตุลที่เป็นผู้ชายบางท่านนั้นอาจจะกลัวเมียกลัวภรรยานั่นเองนะครับผมมันตีความหมายได้ในลักษณะแบบนั้นนะฮะเกี่ยวกับทางด้านของไพ่ใบนี้ ถ้าคราวนี้นะครับผมพูดถึงในลักษณะของความรักอีกประเภทหนึ่งก็คือ คนที่กำลังตัดสินใจเลือกนะฮะหลายๆคนนั้นเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีคู่รักมา2คนเหมือนกับไพ่ The Lover นี่แหละนะครับอาจจะมีคนรักที่เข้ามาแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจอะไรสักอย่างเลยนะครับผมบางทีบางท่านเจอปัญหาแบบนี้คนที่เรารัก เขากลับไม่รักเราแต่ว่าคนที่เราไม่ได้รักนี่นะฮะโอ้โหรักเรานะฮะทุ่มเทให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับมันเป็นซะอย่างนั้นนะฮะในเรื่องราวของความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมสิ่งที่เรารักมักไม่ได้สิ่งที่เราไม่รักมักจะได้หรือบางคนนะครับค่อนข้างที่จะเลือกมากนะฮะมีคนเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเป็นคนที่มีบุคลิกดีหน้าตาดีอัธยาศัยไมตรีดีก็เลยทำให้มีคนเข้ามาในชีวิตของเราค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับคนนี้ก็ไม่เอาคนนั่นก็ไม่ใช่คือหาสิ่งที่จะติได้ตลอดเวลานะครับแต่พอเลือกจริงๆแล้วกลับกลายเป็นเขาเรียกว่ายังไงเอ่ยเลือกมากมักได้แร่นั่นเองนะครับมักเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราหวังนั่นเองนะครับอันนี้ก็มีด้วยเหมือนกันในเรื่องราวของความรักแต่บอกก่อนนะครับว่าชาวราศีตุลครับในเดือนมิถุนายนนี้ท่านมีไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ให้โชคในเรื่องของงานในเรื่องราวของความรักในเรื่องของการเงินในเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเป็นดารานะฮะผมกำลังจะพูดในลักษณะแบบนี้ว่าบางทีเรื่องราวของงานของท่านที่ท่านทำไปนั้นนะครับถ้าไพ่เดอะซันขึ้นมาแล้วนั่นก็หมายความว่างานของท่านจะประสบความสำเร็จเป็นงานที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับแต่เมื่อท่านทำประสบความสำเร็จแล้วจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านนะครับจะสร้างการันตีให้กับตัวท่านว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้ท่านเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเก่งนะฮะจนเจ้านายนี่ให้ความไว้วางใจนั่นเองนะครับผมหรือไม่อาจจะเป็นอีกงานประเภทหนึ่งก็คือ ท่านอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับที่เกี่ยวกับ หน้าตาของท่านนะฮะในช่วงนี้นะครับเดือนมิถุนายนนี้บอกได้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านเปิดช่อง YouTube ของท่านนะครับจะมีคนติดตามค่อนข้างเยอะและท่านจะมีชื่อเสียงด้วยนะครับในงานของท่านนั่นเองเอาละนี่คือดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับผมประจำปักแรกของเดือนมิถุนายน 2564 ถ้าหากว่าดูแล้วนะครับชอบดูแล้วถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญไม่ควรพลาดจริงๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะไม่ได้พลาดคลิปของผมเพราะว่าผมจะมีการอัพคลิปอยู่ทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์ครับสำหรับคลิปนี้คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ